สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้องทั้งโซปอลาว บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ภูผาเรคคอร์ดนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เอ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะครับหรือว่าเป็น เอ เอฟ ซี ของ นักร้องนะครับท่านอื่นๆนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับช่องภูผา เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องนะครับ เกี่ยวกับบทเพลงนะครับแล้วก็ ศิลปินที่ พูดตรงๆเลยครับช่วงนี้เป็น ฤดูกาลที่ผมคิดว่านะเป็นช่วงเวลาที่ บทเพลงนะครับ ของไทยได้หลายบทเพลงนะครับที่ได้ห่างหายไปนานแล้วได้กลับมานะครับไม่ว่าจะเป็น ศิลปินทางฝากฝั่ง ภาคกลางนะครับอย่างน้องต้นข้าวสุปรียาหรือศิลปินทางด้าน ลุ่มน้ำโขงนะครับ เป็นน้องๆนะครับ อายุเพียงสิบเอ็ดปีก็คือน้องธิดาลาวศรีวิไลนะครับซึ่ง ผมเคยพูดในรายการผมมาแล้วครับว่า ช่องผมเนี่ยไม่ ไม่ได้แบ่งแยกนะครับประเทศหรือแบ่งแยกใดๆทั้งสิ้น งานทางด้านศิลปะประเภทบทเพลงเนี่ย ไม่มีพรมแดนหรอกครับ คือทั่วโลกนะครับเราฟังเพลงฝรั่งเราฟังเพลงจีนเราฟังเพลงญี่ปุ่น นะครับเราก็ต่างได้ รับนะครับสุนทรียภาพนะครับทางด้านการฟัง ทำให้เราเกิด ความรู้สึกที่ดีนะครับในการได้รับฟังเพลงบทเพลงเพราะๆครับที่เขียนมาจาก นะครับครูเพลงนะครับแล้วก็ การร้องนะครับของนักร้องที่มีคุณภาพแล้วก็นักร้องที่ ร้องเพลงโดยเฉพาะจากจิตใจนะครับ น้องๆทุกวันนี้นะครับอายุน้อยๆเนี่ยอย่างน้องต้นข้าวเนี่ย ร้องเพลงนะครับทุกคำที่ออกมาจากน้ำเสียงของน้องเนี่ยคือน้ำเสียงที่ออกมาจาก จิตใจนะครับ ผมต้องขอกราบอนุญาตนะครับใช้ภาษากลางนะครับในการสื่อสารในช่วงนี้ด้วยนะครับ พี่น้องเขาทั้งสปป.ลาวครับผมมั่นใจว่าท่านสิฟัง ภาษา ไทยนะครับเข้าใจ ก็ขออนุญาตนะครับใช้ภาษากลางเพราะว่าบางบางคำนะครับ พี่น้องเฮาทั้งภาคอื่นบ่ว่าจะเป็นภาคใต้ หรือว่าภาคกลางนี่บางเทื่อถ้าผมบอกภาษาลาวนี่เพิ่นก็อาจสิเข้าใจ บ่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใช้ภาษาไทยสัก คลิปสองคลิปนะครับไประยะหนึ่งก่อน นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผม สองสามคลิปมาเนี่ยผมพูดเรื่องน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ว่าน้องเนี่ยเป็นนักร้องที่ เป็นปรากฏการณ์นะของประเทศไทยเลยในการที่เรามีนักร้องดาวรุ่งคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ความพิเศษของน้องต้นข้าวเนี่ย นะครับจะว่าไปเนี่ยผม มีนักร้องก็มีไม่กี่คนครับที่ผมกล่าวถึงนะในการทำรายการทางช่อง YouTube เนี่ย นะครับจะเห็นว่ามีนักร้องที่ประทับใจผม นะครับที่พิเศษแต่แต่ละคนพิเศษไม่เหมือนกันครับ แต่ผมปลื้มใจอย่างหนึ่งนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษสุดจริงๆนะครับที่ผม ไม่ได้เห็นนักร้องรุ่นเล็ก ที่นะครับเป็นดาวรุ่งขึ้นมาแบบนี้มาหลายปีแล้ว นะครับนับสิบสิบปีนะ ผมก็เพิ่งเห็น คนแรกที่ผมปรากฏเห็นก็คือน้องวิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะ นี่แหละครับ เป็นน้องต้นข้าวน้องธิดาลาวน้อง อาอายครับแต่ละคนแต่ละคนมีความตั้งใจในการร้องและที่ผมยังไม่กล่าวถึงก็ไม่ใช่ว่าน้องๆเขาจะไม่มีความตั้งใจและน่าส่งเสริมนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างที่เราหยิบมาคุยกันเนี่ย นะครับเหมือนใบไม้ในป่านี่แหละครับ เราไม่สามารถจะพูดถึงใบไม้ทุกใบในป่าได้ แต่บางครั้งเราคุยกัน นะครับพูดคุยกันเกี่ยวกับศิลปินที่ เพื่อนๆนะครับรักชอบเป็น เอฟ ซี เนี่ย เราก็จะได้เข้าใจในบทเพลงเข้าใจในใบไม้ทุกใบในป่าด้วย แต่ความพิเศษ ดังกล่าวนะครับซึ่งตอนนี้ผมบอกไว้เลยครับว่า ความพิเศษเนี่ยแต่ละคนก็ครบเครื่องไม่เหมือนกันนะ นะครับแต่ละคนครบเครื่องเหมือนกัน ผมผมไม่ไม่อยากจะพูดลึกลงไปกว่านั้นเพราะว่ามันมันจะกลายเป็นคำวิจารณ์นะครับเราพูดกันแบบสบายๆดีกว่า มีเพื่อนมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่อง คุณย่านะครับ คุณย่าของน้องต้นข้าวเนี่ยถือว่าเป็น ครูคนแรกนะ นะครับในการร้องเพลง ที่มอบนะครับ ที่มอบโอกาส นะครับในการ ให้โอกาสน้องได้ร้องนะครับได้ร้องคาราโอเกะ นะครับย่านีนี่แหละครับ ก็คือครูคนแรกนะครับเพื่อนมาคอมเมนต์ได้ถูกต้องเลยครับ คือนอกจากจะยื่นโอกาสในการให้น้องได้ร้องแล้วเนี่ย ทางด้านจิตใจจิตวิญญาณในการร้องเพลงเนี่ย ผมเชื่อครับว่าย่านีเนี่ยอยู่ใกล้น้องเนี่ย ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับน้องเนี่ย จะส่งจะส่งต่อความรู้สึกต่างๆ ทำให้น้องเกิดความรู้สึกรักการร้องเพลง เป็นส่วนใหญ่เลย นะครับ เป็นเป็นเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่า ผู้ใกล้ชิดหรือผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณย่าเนี่ย ที่อยู่กับศิลปินมาเนี่ย การส่งเสริมต่างๆนะครับมีส่วนสำคัญนะครับ นี่เองครับทำให้ผม อขอบคุณมากครับที่มาคอมเมนต์บอกว่า ครูเพลงที่สำคัญที่สุดของน้องก็คือย่านี นะครับ คุณย่าเป็นผู้ที่เคยเป็นนักร้องมาก่อน นะครับแล้วคุณย่าเองก็ มองเห็นแววของน้องนะครับ ว่าน้องเสียงไพเราะนะครับให้ให้น้องได้มีโอกาสร้องเพลง เพราะฉะนั้นต้นข้าวเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจได้รับกำลังใจมาจากย่าตลอดมานะครับ เป็นส่วนสำคัญครับทางด้านจิตใจนะ ทางด้านจิตใจแล้วก็คุณย่าเองอาจจะแนะนำวิธีการร้องให้น้องด้วย ถือว่ายอดเยี่ยมครับ สิ่งที่น้องได้มาเนี่ยนอกจากพรสวรรค์แล้วเนี่ยยังได้รับการสนับสนุนจากบุคคลผู้ใกล้ชิดของน้องนะครับ และเพื่อนก็คอมเมนต์ต่อนะครับ อย่างน่าสนใจว่า นอกนั้นก็จะเป็นครูเพลงนะครับ ที่มาแต่งเพลงให้น้องร้องสืบทอดกันต่อไป จุดนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าท่านคอมเมนต์ได้สมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบมาก ว่าสิ่งที่จะทำให้น้องต้นข้าวนะครับ มีความรู้สึกร้องเพลงที่ดีนะ แล้วก็มีความรู้สึกอิ่มในความเป็นนักร้องเนี่ย มันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าย่านีเป็นครูคนแรกนะครับ แล้วก็บทเพลงที่ดีจากครูเพลงที่เมืองกาญจนบุรีนะ ที่จะส่งมอบให้น้องเนี่ย มันเป็นความสมบูรณ์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่นี่นี่เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับบทสรุปสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ การการที่นักร้องคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับ อาจอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือไม่มีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้ แต่ถ้านักร้องคนนั้นทำหน้าที่ตัวเองอย่างอย่างเต็มที่ เขารู้สึกอิ่มในความเป็นนักร้องเขานะครับ ไม่ไม่ว่าร้องออกไปแล้วคนจะชื่นชอบจำนวนห้าสิบล้านคนนะครับ หรือจะมีคนมาชื่นชอบแค่ห้าร้อยคนพันคน แต่ถ้านักร้องคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ร้องเพลงที่ตัวเองทำได้เต็มที่แล้ว และมีความสุขในการได้ร้องเพลงได้ทำหน้าที่ในการเป็นศิลปินแล้วเนี่ย ผมคิดว่านะสิ่งนั้นแหละครับ เป็นสิ่งที่ศิลปินทุกคนเนี่ยต้องการนะครับ ต้องการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์ การทำหน้าที่ของศิลปินอย่างสมบูรณ์เนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราได้ทำผลงานของเราได้ออกมาดีที่สุดหรือยังนะครับ บางศิลปินนะครับ อย่างจิตรกรนะครับ หรือว่าคนที่สร้างงานศิลปะหลายๆคนเนี่ย บางครั้งในช่วงชีวิตของเขาเนี่ยนะครับ อาจจะไม่มีคนเข้าใจก็ได้นะครับ จนเขาได้จากไปแล้วเนี่ยจนผลงานเขาได้ได้ตกทิ้งไว้กับทายาทนะครับ ถึงถึงได้รับการยอมรับ อย่างวินเซนต์แวนโกะเนี่ยเขียนภาพไม่ได้รับการยอมรับนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพยุคใหม่นะครับ เป็นภาพที่มันล้ำหน้ากว่าในยุคสมัยที่เขาเป็นนะครับ งานศิลปะบางอย่างนะ มันมันมันก้าวหน้ากว่ายุคสมัย ผู้คนที่เป็นศิลปินเนี่ย ถ้าจะว่าไปนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดลึกหน่อยนะครับต้องกราบขออภัยนะครับที่ ผมขออนุญาตพูดเรื่องแบบนี้ นะครับบทเพลงงานศิลปะต่างๆเนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่ในแขนงเดียวกัน นะครับบางครั้งศิลปินสร้างงานขึ้นมาเนี่ย นะครับ จากจิตวิญญาณนะ นะครับ เขาถึงเรียกงาน งานวาดภาพจิตรกรเนี่ยว่าเป็นจิตรกรรม นะครับเป็น กิจกรรมของจิต นะครับของศิลปินนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นศิลปินนะครับคนที่ทำงานศิลปะได้เนี่ย จึงเป็นบุคคลที่ผมคิดว่ามี มีความสามารถมีวุฒิภาวะ นะครับในการรังสรรค์งาน บางครั้งแนวความคิดของ ศิลปินบางท่านเนี่ย ล้ำหน้าไปกว่ายุคสมัย เขามองสังคมเขามองผู้คน นะครับเขามองสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ย เป็นภาพเป็นภาพที่ มีบทสรุปและตกตะกอนแล้วในการแสดงงานออกมาเนี่ย ได้บทสรุปที่ผู้คนจำนวนมากอาจจะไม่เข้าใจ แต่ความงดงามในใจของในจิตใจของศิลปินเนี่ยเขาถ่ายทอดลงไปในงานแล้วครับ นะครับ ดังนั้นนะครับงานงานบางงานบางงานที่เป็นงาน เริ่มต้นบุกเบิกเนี่ย มันจึงเป็นงานที่ศิลปินใช้ความกล้าหาญอย่างมาก ในการที่จะแสดงงานเขาออกมา ดังนั้นนะครับ ผู้คนที่มาเข้าใจงานของศิลปินเนี่ย จะเป็นผู้คนจำนวนมาก หรือเป็นแมสเนี่ยผมคิดว่า เป็นเป็นสิ่งที่โชคดี แต่ถ้าศิลปินคนนั้นครับ มีความคิดก้าวหน้า มีความสุขอยู่ใน โลกของสิ่งที่เขาสรุปไปแล้วเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาและถูกต้องแต่ผู้คนจำนวนมาก ที่อยู่ในยุคสมัยนี้ยังไม่เข้าใจเนี่ย แต่เขากล้าหาญพอที่จะแสดงออกมา ด้วยความจริงใจ เพราะว่าถ้าเขาไป ไปบิดความรู้สึกเขาแล้วแสดงเพื่อเพื่อจะเอาใจ ผู้คนจำนวนมาก มันก็จะเป็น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 การไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเขา เมื่อเขาแสดงงานที่ ที่เขามีบทสรุปแล้วว่านี่นี่คือความสุขนี่คือความงาม ที่เขามองเห็น นะครับอาจจะมีคนมาเข้าใจเขาเพียงน้อยนิด แต่เขาก็กล้าหาญพอที่จะแสดงออกมาอย่างตรงไปตรงมาไม่โกหก นะครับดังนั้นนะครับ ผมจะคิดว่านะงาน งานศิลปะทุกแขนง รวมทั้งงานนักการเป็นนักร้องเนี่ย การเป็นศิลปินนักร้องเนี่ย บางท่านนะครับ น้องๆบางคนนะ อาจจะอาจจะร้องเพลงออกมาด้วยด้วยจิตใจที่ ที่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 เป็นศิลปินจริงๆ นะครับแต่อาจอาจจะมีคนชื่นชมหรือมีคนชอบ มากน้อยต่างกัน ขอให้เราร้องออกมาให้เต็มที่เลยครับ นะครับ สิ่งสิ่งที่มันเป็นตัวเรานี่แหละครับเป็นสิ่งที่ที่งดงามที่สุด นะครับช่องภูผาขอให้กำลังใจ นะครับน้องๆหรือว่าศิลปินทุกท่านนะ ที่กำลังตั้งใจในเส้นทางเหล่านี้นะครับ ขอให้ให้ท่านมีกำลังใจ นะครับที่ผมพูดในรายการผมเนี่ย ผมก็อยากจะ กราบเรียนนะครับ เอฟ ซี ศิลปินทุกท่านนะครับให้ ให้ให้ให้มองเห็นภาพตรงนี้ด้วยนะครับ หวังว่าท่านท่านจะได้เข้าใจ น้องๆมากขึ้น ว่าการให้กำลังใจ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์นะผมอันนี้ผมพูดครั้งที่สองนะ มีเพื่อนบางคนบอกว่าถ้า ถ้าไม่พูดเรื่องศิลปินที่ ที่ผมชอบนะ ผมก็คงจะไม่ฟังอะไรประมาณนี้ คือผมเองนะฮะ เอ่อ มองมองมองงานศิลปะไม่ ไม่ได้แบ่งประเทศ นะครับหรือ หรือผมไม่ถึงขั้นว่าเป็น เป็น เอฟ ซี เหนียวแน่นศิลปินคนใดคนหนึ่ง นะครับแล้วผมตัวผมเองก็ ก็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 ทำเพลงด้วยนะครับทำเป็นค่ายเพลงด้วย แต่สิ่งที่ผมมองเนี่ยผมผมผมมองในแง่แง่ศิลปะทั้งหมดเลยว่า เราควรจะให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็น น้องๆลูกหลานเราคนไหนที่กำลังสร้างงานอยู่ นะครับอย่าง ค่ายภูศรีวิไลอาจารย์ภูอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ย นะครับผมก็รู้สึก สนับสนุน เห็นความจริงใจเห็นความตั้งใจมากๆครับ นะครับที่ทำงานตอนนี้ น้องธิดาลาวก็เข้าห้องอัด นะครับแล้วก็อาจารย์โนชานนท์ก็ทำงาน อย่างเต็มที่ นะครับให้ให้ลูกสาวคนนี้นะ ซึ่งผลงานแม่ฮันนี่ก็จะออกมาไวๆนี้ครับ ก็จะได้รับชมกันนะครับได้ เป็นผลงานที่ ครูดาบ้านดอนนะครับได้ส่งต่อมายัง น้องธิดาลาวศรีวิไลได้มีโอกาสได้สืบสาน นะครับ สืบทอดมรดกบทเพลงของครูดาบ้านดอนนะโดยเป็นบทเพลง อมตะของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ตอนนี้กำลังใส่เสียงนะครับอย่างเข้มข้น <laughs> คุณภาพนะ อาจารย์ภูศรีวิไลกำลัง ใส่เสียงอย่างเข้มข้น นะครับจะทำให้ดีที่สุดก่อนจะปล่อยออกมานะครับ ก็ก็ก็ส่วน ในเรื่องบทเพลงนะ อีกอีกอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ที่ผมอยากจะพูด นะครับคลิปนี้นะครับอาจอาจจะเป็น เป็นคลิปที่ หลายๆคนอาจจะ ฟังยากนิดนึงนะครับ จริงๆผมอยากพูดพูดเรื่องอย่างนี้แหละนะครับให้ ให้ให้ให้ช่องผมเนี่ยเป็นเป็นช่องที่เราคุยกันแบบ จากใจจากความรู้สึกของผู้ที่ฟังเพลงนะ นะครับไม่ใช่ช่องข่าวนะ ไม่ใช่ช่องข่าวบันเทิงนะครับ อยากอยากจะพูดคุยกันแบบนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้ผมต้องขออธิบายให้เพื่อนๆทราบก่อน มีเพื่อนมาคอมเมนต์อีกครับว่า บทเพลงเมื่อก่อนนะบทเพลงคลาสสิกเมื่อก่อนเนี่ยหรือบทเพลงของครูเพลงแต่ดั้งเดิมก็คือ บทเพลงที่งดงาม อาจมีสัมผัส นะครับมีสัมผัสสัมผัสนอกสัมผัสใน มีคำเป็นคำตาย ซึ่งตรงนี้เป็นภูมิปัญญาเป็น งานศิลปะ ของบรรพชนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น บทเพลงนะครับของ บ้านเราหรือว่าบทเพลงของ เพื่อนเพื่อนบ้านนะครับอย่างสปป.ลาวนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มันเป็นบทเพลงที่มีสัมผัส มีฉันทลักษณ์ แทบจะทั้งสิ้น ทีนี้ทีนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าฉันทลักษณ์ นะครับ ฉันทลักษณ์นี่เขาใช้ในในงานประเภท ประเภทเขียนครับ ประเภทเขียนประเภท การเขียนกวีนะครับของนักเขียนต่างๆนะครับ บทเพลงเมื่อเมื่อในอดีตเนี่ย เรา จะใกล้ชิดกับธรรมชาติ ผู้คนใกล้ชิดกับธรรมชาติ งานศิลปะต่างๆส่วนมาก จะมาการจะมาจากการสัมผัสธรรมชาติ ของผู้สร้าง ธรรมชาติต่างๆเนี่ย ต่างสอดรับ นะครับ เหมือนเหมือนน้ำเนี่ย โดนความร้อนละลายขึ้นไปเป็นไอน้ำแล้วก็ตกลงมาเป็นฝน ฝนทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเราเกิดขึ้นมา มนุษย์เราเกิดขึ้นมานะ ได้พึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นวัฏจักร บนโลกใบนี้ครับ วัฏจักรเหล่านี้เนี่ย มันเป็นการสอดรับสอดประสาน ในท่วงทำนองของ ของการมีชีวิต ดังนั้นบทกวีบทเพลงประเภทฉันทลักษณ์เนี่ย จึงเป็นการมองธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง นะครับการส่งสัมผัสต่างๆเนี่ย มันเป็นการตอบรับตอบตอบรับเหตุผลทางด้านความรู้สึก นี่คือความละเมียดละไม นะครับของงานกวีหรืองานเพลงในอดีต ซึ่งครูเพลงเนี่ยอยู่ใกล้ชิดเหลือเกินในอดีตนะ ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวเนี่ย คนที่ขับเสภา นะครับคนที่ขับกลอนลำ นะครับคนคนที่ทำงานศิลปะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปราชญ์ครับ เป็นผู้ที่ สามารถเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจอารมณ์ความรู้สึก นี่นี่เป็นคอนคอนเซ็ปต์สั้นๆที่ผมเล่าให้ฟังนะ นะครับ งานของไทยของสยามเนี่ย บทเพลงต่างๆส่วนมากจะมา จากฉันทลักษณ์ประเภทกลอนครับ ประเภทกลอน กลอนก็จะมีสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบท นะครับกลอนจะมีนะครับ ท่อนหนึ่งอาจจะมีสี่บรรทัด นะครับสองบาทสี่บรรทัด เราจะมีการส่งสัมผัสในสัมผัสนอก แล้วแต่ว่าเราจะต้องการความอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร สัมผัสดังกล่าวเนี่ยส่งต่อมายังท่อนต่อไปท่อนต่อไป นี่นี่มันเป็นวัฏจักรเดียวกันกับธรรมชาติ นะครับ ต้องกราบกราบขออภัยนะถ้าท่านฟังยากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนบทเพลงณวันนี้นะครับ เป็นบทเพลงที่เกิดจากอารมณ์ความรู้สึกเขาเรียกว่าปัจเจก คือความรู้สึกของ ของบุคคล นะฮะภายใน กล่าวถึงอารมณ์ความรู้สึก ก็จะเป็นลักษณะการเขียนลักษณะ เขียนกลอนเปล่าใกล้เคียงกับฉันทลักษณ์ก็คือร่าย ไม่ได้เน้นสัมผัส นะครับอาจจะส่งนิดๆหน่อยๆ แต่ส่วนมากก็จะเขียนเรียงไปเลยเหมือนเขียนจดหมาย คุณพ่อดาวบ้านดอนบอกคนแต่งเพลงทุกวันนี้เหมือนเขียนจดหมาย นะครับท่านท่านใช้คำพูดดีๆ แต่ในอดีต เขียนเพลงเหมือนกวี ผมผมสรุปเลยว่ากวีนี่คือการสัมผัสธรรมชาติ นะครับ ส่วนการเขียนเพลงณวันนี้อาจจะเป็นเพลงอินดี้ หรือน้องๆยุคใหม่ นะครับที่เขียนเพลงอารมณ์ความรู้สึก คือน้องรุ่นใหม่ที่เขาเขียนเพลงอินดี้ที่เขาเขียนแบบจดหมาย เขา เขาหาสัมผัสหาธรรมชาติหรือสัมผัสธรรมชาติได้น้อย ในยุคนี้นะที่ บ้านเมืองเจริญสังคมไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ศิลปินรุ่นใหม่เด็กๆน้องๆเขา สัมผัสได้ก็คือจิตใจตัวเองอกหักก็บรรยายเรื่องอกหักยาวเลย ส่วนเหตุผลที่จะตอบรับหรือไม่เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของเพลงทั้งหมดอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่การสัมผัสส่งสัมผัสคำ เขาเขาไม่ได้มีโอกาสชื่นชมกับธรรมชาติเหมือนเหมือนคนยุคก่อน ทำให้การสัมผัสแต่ละบทเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นในองค์รวมของเพลงแต่ละเพลงว่า เศร้าเหงารักอยู่ในเพลงนั้น ความรู้สึก ลึกซึ้งดื่มด่ำต่างๆเนี่ย มันมันอยู่ในตัวเพลงทั้งทั้งเพลงนะครับที่ที่เป็นเพลงอินดี้ทุกวันเนี่ย นะครับ ครูเพลงหลายๆท่านหรือว่า ผู้ใหญ่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ บริบทตรงนี้ นะครับ จะให้น้องๆรุ่นใหม่เนี่ย บางคนเนี่ยยังไม่เคยเดินป่า บางคนไม่เคยเห็น อาการเกี่ยวข้าว บางคนไม่เคยเห็นการทาล้านเลยครับ บางคนไม่เคยไปนอนนา บางคนไม่รู้เลยว่า วัฏจักรต่างๆในธรรมชาติมันเกิดขึ้นอย่างไร จากการสัมผัสของตัวเอง ดังนั้นสิ่งสิ่งที่น้องๆรุ่นใหม่เขาเห็นเนี่ย เขาเห็นเฉพาะเขาเติบโตมาในในตัวเขาเขาศึกษาจิตใจเขา เขาเขียนออกมาในลักษณะเป็นเป็นงานอารมณ์ แต่คนที่จะเขียนกวีฉันทลักษณ์ หรือเขียนขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งที่ที่มีชั้นเชิงอีกระดับหนึ่งคือ คนที่ได้สัมผัสธรรมชาติหรือเข้าใจธรรมชาติครับ คลิปนี้ผมพูดให้ให้ท่านฟังนะครับ หลายๆท่านอาจจะฟังยากและและเข้าใจยากในสิ่งที่ผมพูดนะครับ แต่ว่าผมผมผมคิดว่าผมผมอยากจะพูดบันทึกไว้ นะครับ ว่าเราเราจะได้เข้าใจนะครับว่า งานบทเพลงที่มีสัมผัส กับงานบทเพลงที่ถ้าในวงการนักเขียนเขาเรียกว่ากลอนเปล่าเขียนแบบจดหมาย หรือเขียนสภาวะอารมณ์ มันก็ต่างมีแง่มุมที่ที่มีที่มีที่มาที่ไปต่างเป็นงานศิลปะจาก จิตใจของผู้คนแต่ละยุคแต่ละสมัย ในช่วงหนึ่งเมื่อเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นะครับมีการถกเถียงกันอย่างมากในวงการนักเขียนว่า โดยเฉพาะกวีนิพนธ์ว่า กวีประเภทฉันทลักษณ์กับกวีประเภทกลอนเปล่าเนี่ย อันไหนเป็นเป็นงานทรงคุณค่าได้ดีกว่ากัน ผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนเขียนงานประเภทฉันทลักษณ์ นะครับแล้วแล้วหลายคนเข้าใจผิดนะว่า งานหมอลำ งานฝั่งซ้าย ของลุ่มน้ำโขงของเพื่อนเราที่สปป.ลาวเนี่ยพี่น้องเราเนี่ย เป็นงานที่ไม่มีฉันทลักษณ์หรือเป็นงานพื้นบ้านไม่จริงครับ งานงานหมอลำงานกลอนลำเนี่ย นะครับเป็นงานฉันทลักษณ์และฉันทลักษณ์นั้นก็คือโคลงครับ เป็นโคลงนะฮะ เป็นงานฉันทลักษณ์ประเภทโคลง ไม่ว่าจะเป็นผญาเป็นกลอนลำของ พี่น้องเราที่ ที่สปป.ลาว เป็นงานประเภทโคลง นะครับ และทำไมโคลงมาอยู่ในฉันทลักษณ์ไทย นี่เป็นคำถามที่ที่ที่ท่านต้องเอาไปขบคิดแหละ ทำไมโคลงมาอยู่ในฉันทลักษณ์ไทยทั้งที่โคลงเป็นพื้นฐานของกลอนลำที่ลาว เป็นเป็นพื้นฐานของผญา นะครับซึ่งเป็นงาน ศิลปะทางด้าน คีตกวีของฝั่งซ้ายทำไมมาอยู่ในฉันทลักษณ์ไทย นี่คือความสัมพันธ์เป็นพี่เป็นน้องกันมาแต่โบราณครับ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมบอกว่า บทเพลงเนี่ย นะครับการเขียนเพลงเนี่ย สามารถสัมผัสเรือนได้ นะครับ บางครั้งการส่งสัมผัสคำว่าใช้ ในบรรทัดบน อาจจะใช้คำว่าจ่ายในบรรทัดล่างได้ สระไอข้างบน แต่สระอาข้างล่าง นะครับเสียงเสียงใกล้เคียง สัมผัสได้ในบทเพลง แต่สำหรับในกวีนิพนธ์เนี่ย ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย นะครับ วิธีการก็แตกต่าง นะครับ ซึ่งซึ่งตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมว่านะ งานศิลปะเป็นเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างยิ่ง เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างยิ่งเป็นเรื่องที่ ที่เป็นความงดงาม นะครับและเป็น เป็นสิ่งที่จะลงใจจะลงความรู้สึกของเรา ดังนั้นนะครับเรามาติดตามศิลปินโดยเฉพาะลูกๆเราในยุคนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นน้องต้นข้าวน้องธิดาลาว นะครับน้องหวิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงน้องอาอาย นะครับแล้วแล้วผมกำลังจะฝากน้องแหม่มศรีสุดาอีกคนหนึ่ง ที่กำลังจะออกซิงเกิลในวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ถึงนี้นะครับ ถ้าถ้าเรามีความเข้าใจ ในงาน ศิลปะเหล่านี้แล้วเนี่ย จิตใจเราจะเปิดครับ เบิกบานดราม่าจะไม่มี และเราจะเข้าใจศิลปินมากขึ้นว่า น้องๆทุกคนเขากำลังทำงานอย่างหนัก อย่างหนักในงานที่เขารักก็คือการร้องเพลง นะครับ แล้วก็บทเพลงทุกบทเพลงเนี่ยมีคุณค่า นะครับเราเราฟังเพลงเนี่ยเราได้ทั้งสุนทรียศาสตร์ คือความรู้สึกดีในอารมณ์ เราได้ทั้งแง่มุมในบทเพลงต่างๆที่พยายามที่จะ ส่งต่อมายังเราที่เป็นผู้ฟัง งานบทเพลงของครูเพลงชั้นเยี่ยม ระดับบรมครูที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นบทเพลงที่ถ่ายทอดมาจากธรรมชาติสู่จิตใจและความเข้าใจธรรมชาติ นะครับบางบทเพลงถึงขั้นเป็น กวีนิพนธ์ กวีนิพนธ์ก็เชื่อมโยงคำว่าปราชญ์ ปราชญ์ก็คือผู้รู้ครับ ผู้รู้ผู้เข้าใจ นะครับ ส่วนบทเพลงในในน้องๆยุคใหม่ที่เป็นเพลงอินดี้ การบรรยายความรู้สึกอารมณ์ภายใน นะครับ น้องๆที่เขียนเพลงแบบนี้เขาก็เรียนรู้ในขั้นตอนของเขา ก็เป็นเพลงที่งดงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย สักวันหนึ่งเนี่ยหัวใจของคนที่เขียนเพลงในลักษณะร่ายจดหมายเนี่ย เขาก็ต้องเข้าใจธรรมชาติแห่งตัวตน เช่นเดียวกันกับที่บทเพลงดั้งเดิมที่ มองธรรมชาติ นะครับมาสู่ตัวเรา นะครับเป็นการสร้างงานในลักษณะที่ มองภายนอกมองภายในเหมือนกันครับ มันอยู่ที่ยุคสมัยและและสิ่งที่ศิลปินสัมผัสเรามาสร้างเป็นงาน ผมถึงบอกว่า บางครั้ง งานของศิลปินที่ผ่านมาเนี่ย แสดงออกมาแล้วคนไม่เข้าใจมีคนมีคนชื่นชมน้อยนิด แต่ทำเต็มที่แล้วเนี่ย ผมถึงขอให้กำลังใจทุกคนนะที่เป็นนักร้องนะ ท่านเป็นนักแต่งเพลงเป็นนักร้องผมขอให้กำลังใจเลย ทำให้เต็มที่ครับศิลปะของท่านเนี่ย นะครับแสดงออกมาคนจะชอบมากชอบน้อยขอให้ท่าน มั่นใจในงานของท่านว่าท่านทำในสิ่งที่งดงามแล้ว นะครับ รวมทั้งนักร้องด้วย เมื่อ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 เราเข้าใจตรงจุดนี้แล้วเนี่ย เราจะให้การสนับสนุนศิลปินแต่ละคนเนี่ยอย่างมีความเข้าใจ เรื่องดราม่าต่างๆจะไม่เกิดขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องทำเรื่องแบบนี้ทำให้ศิลปินโด่งดังเลย ศิลปินจะโด่งดังขึ้นมาได้เพราะผลงานและความตั้งใจ ที่ เอฟ ซี ทุกคน เข้าใจในเนื้องานและตัวศิลปินที่แสดงมาว่า น้องๆเขาใช้ความพยายามมากแค่ไหน จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ ศิลปินจะได้รับความปลาบปลื้มมากถ้า เอฟ ซี เข้าใจในเรื่องแบบนี้ครับ คลิปนี้ฟังยากหน่อยแต่ผมคิดว่า ฟังดีๆนะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบันทึกไว้ในสิ่งที่ผมคิด ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังคลิปนี้ครับ
ชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เคล็ดลับความนัว
โอ้ยตากล้อง
ปลาร้าค่ะ อันนี้ปลาร้าซิลิคอน บ่ใส่หลายดอกยันเผ็ด